สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยก็สามารถปรับตัวขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากการที่สหรัฐเนี่ยได้มีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะครับเป็น พี เอ็ม ไอ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการบริการนะซึ่งปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยออกมาแย่ลงนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด จุดนะครับแต่ว่าครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสาม แล้วก็คาดการณ์เนี่ยบอกว่าจะออกมาเท่าเดิมนะครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวเลขก็ออกมาในระดับที่ค่อนข้างแย่ลงนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นรายงานจำนวนใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับหรือว่าตัวยอดขายบ้านใหม่เนี่ยจะออกมาดีขึ้นก็ตามนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ทำให้อ่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยสามารถปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับอย่างน่าพอใจนะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยนอกจากการประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจที่ทำให้ ราคาทองคำมันปรับตัวสูงขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีปัจจัยอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าการที่นักลงทุนเนี่ยมีมุมมองว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการชะลอหรือว่าปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่น่าดึงดูดใจนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ นักลงทุนเนี่ยจะเข้าซื้อในช่วงนี้นะครับซึ่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กเองนะครับจากข่าวนี้นะเขาก็ได้ทำการสำรวจนะครับว่าในช่วง ห้าถึงสิบสอง เดือนข้างหน้านี้นะมีโอกาสที่นักลงทุนนะครับจะเข้าซื้อกำไรอ่าเข้าซื้อทองคำนะครับเพื่อทำกำไรในอนาคตนะนั่นก็คือซื้อทองคำเก็บไว้นั่นเองก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยมันสามารถปรับตัวขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับผมเน้นว่าในช่วงนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูจริงๆแล้วเนี่ย เฟดเองโอเคอาจจะปรับขึ้นอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้บอกว่าครั้งไหนเมื่อไหร่ในการประชุมปีนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเองเนี่ย มันก็ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับเป้าหมายนะเป้าหมายคือ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นจากครั้งก่อนซะอีกนะครับครั้งก่อนอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ สามจุดสาม ก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับซึ่งมันก็ยังคงมีแนวโน้มอยู่นะครับว่าในการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยเฟดเองอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกสักหนึ่งครั้งนะครับทิ้งทวนนะทิ้งทวนก่อนที่จะมีการชะลอแล้วก็ทยอยปรับลดลงนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ต้องเสี่ยงมากนักนะครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจบางตัวเนี่ยก็ถือว่าออกมาค่อนข้างแย่นะครับประกอบกับ สถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ย มันไม่ค่อยดีเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า เราดูประเทศอื่นๆเทียบนะไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับที่ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่อนข้างแย่เลยนะครับมีการล้มละลายเกิดขึ้นนะสาเหตุหลักๆก็มาจากการที่เขาปิดตัวช่วงโควิดเองนะครับแล้วก็ อัตราดอกเบี้ยธนาคารมันสูงขึ้นนะครับรวมถึงประเทศอื่นๆด้วยนะครับแม้กระทั่งในสหรัฐเองเนี่ยที่หลากหลายบริษัทเนี่ยล้วนมีการผิดนัดชำระหนี้จากอัตราดอกเบี้ยที่มันสูงยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากล่าวโดยสรุปเนี่ย ก็มีมุมมองที่ว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ราคาทองคำนะครับนักลงทุนอาจจะมีการเข้าช้อนซื้อเรื่อยๆนะครับแปลว่ามันอาจจะลงได้อีกในอนาคตแต่ลงได้ไม่เยอะแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวใกล้ๆนะครับเราค่อยมาดูกันนะว่ามันมีแนวรับแนวต้านที่สำคัญอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับอีกข่าวหนึ่งนะ อันนี้เป็นรายงานจากทางสำนักข่าว บี บี ซี News นะครับแล้วก็ได้มีการรายงานเข้ามาว่าคุณ เอฟเกนี ปริโกชินนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำกลุ่มกบฏวากเนอร์ของรัสเซียเนี่ยที่ได้มีการออกมาแถลงการก่อนหน้านี้ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยว่าคุณปูตินเองนะครับก็ถือว่า มีนโยบายการบริหารที่แย่นะครับแล้วก็อยู่เบื้องหลังหลายๆอย่างคือออกมาแฉกันเองเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ได้มีข่าวว่ากลุ่มกบฏวากเนอร์ซึ่งเมื่อก่อนนี้เคยเป็นกลุ่มกองทหารหลักของรัฐบาลรัสเซียนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้แยกออกมาแล้วนะครับแล้วก็ผู้นำเนี่ยได้ เสียชีวิตลงแล้วนะครับในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับจากเครื่องบินตกนะแล้วก็ในเครื่องบินนั้นก็มีกลุ่มนายทุนต่างๆนะครับแล้วก็มีผู้ที่ร่วม คิดค้นนะครับตัวกลุ่มกบฏวากเนอร์ขึ้นมาเนี่ยนะครับก่อตั้งวากเนอร์ขึ้นมาก็เสียชีวิตเช่นกันนะครับซึ่งแถลงการนี้นะครับถูกออกมาโดยกลุ่มวากเนอร์เองผ่านทาง Telegram นะครับแล้วก็แจ้งว่าตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มเองเนี่ยได้ลี้ภัยไปอยู่ที่เบลารุสนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ กระทำการครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับทั้งโลกยังไม่รู้ว่าเขาจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สามารถผลักดันราคาทองคำนะครับซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยให้สามารถปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองนะครับประกอบกับวันนี้นะครับประกอบกับวันนี้เนี่ย อีกตัวหนึ่งที่เราต้องติดตามนะครับก็จะมีการประกาศนะตัวยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทน นะครับแล้วก็จำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกหรือว่า Initial Jobless Claim เนี่ยช่วงเวลาทุ่มครึ่งของวันนี้นะครับเชื่อว่าราคาน่าจะผันผวนเช่นเคยนะครับสำหรับทุ่มครึ่งของวันนี้นะ สำหรับตัว Core Durable Goods เนี่ย คาดการณ์ว่าจะออกมาแย่ลงนะครับแล้วก็ตัว Initial Jobless Claim เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะออกมาแย่ลงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าออกมาทั้งสองอย่างแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่ทำให้ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าสินทรัพย์อื่นๆที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับส่วนราคาทองคำนั้นนะครับราคาทองคำนั้น ถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยปรับตัวขึ้นมาโอ้โหต้องบอกว่า สองสาม วันติดแล้วนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับเมื่อวานปรับตัวขึ้นมาประมาณ อ่ายี่สิบสามเหรียญนะครับวันนี้ก็ยังคงมีแนวโน้มปรับตัว ขึ้นอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามานั่งบายตอนนี้เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้แนวต้านสำคัญไว้นะครับตอนนี้เลยกำลังทดสอบเลยนะครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนแนวรับสำคัญเนี่ยนะครับที่เราจะรอราคาย่อลงมาแล้วก็ หาจังหวะทำกำไรในฝั่ง buy นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง กับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ส่วนแนวรับเดิมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวร่วงลงไปนะครับ ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ตรงนี้มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ เพียงแต่ว่าจะเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังการโดนเทขายด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีสัญญาณ อาร์ เอส ไอ Divergence เกิดขึ้นแล้วนะครับ ราคายก High แต่ Indicator เนี่ย High ตามมาไม่ทันนะครับ หนึ่งชั่วโมงเกิดขึ้นแล้วนะครับ สามสิบ นาทีก็เช่นกันนะครับ แล้วก็มีเท่าไหร่อีก สิบห้า นาทีก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังการโดนเทขายไว้ก่อนด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะหาจังหวะเข้าซื้อในช่วงบ่ายช่วงค่ำวันนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้คาดว่าราคาจะยังคงผันผวนยังไง นักลงทุนทุกคนอย่าลืม Money Management แล้วก็ติดตามข่าวสารช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งให้ดีนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นช่วงวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมแจ็คสันโฮของทางสหรัฐด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังความผันผวนจากการออกมากล่าวอะไรก็ตามของอ่า คณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี รวมถึงคุณเจอโรมพาวเวลด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบคุณครับ